บุคคลสามจำพวก จื่อง่ายๆเด้อญาติโยมเด้อ บุคคลสามจำพวกคือหนึ่งอันโท เพิ่นว่าคนตาบอด นี่จำพวกหนึ่งเด้นี่ <coughs> คนตาบอดไม่รู้จักทรัพย์ภายใน ไม่รู้จักทรัพย์ภายนอกอันนี้เพิ่นว่าคนตาบอด พระพุทธเจ้าแสดงไว้ ทรัพย์ภายนอกก็บ่จักทรัพย์ภายในก็บ่จัก คำว่าบ่จักนี่ความหมายของธรรมบ่คือ ความหมายทั้งโลกได ความหมายทั้งโลกมันรู้จักอยู่เงินนี่ แต่ว่ามันไปใส่มาล่ำมาลอย รู้จักมาล่ำมาลอยบ่ ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อยาบ้ายาอีไปซื้อ จังซี่นะ เพราะเลยมันบ่จักมันบ่มีประโยชน์มันก็ยังเฮ็ดจังซี่นะ ไปซื้อยาสูบมาสูบพู้นน่ะ โตมาเพราะน้ำนมแม่แท้ๆเพราะฉะนั้นเพิ่นว่าคนตาบอดประเภทนี้ เด้อ พ่อบ่จักทรัพย์ภายใน บ่รู้จักทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกก็คือนี่แหละเงินคำกำแก้วต่างๆใส่บ่ถูกต้องนี่แม่นเบิด เพิ่นว่าบ่จักทรัพย์ภายนอกมันบ่ได้ประโยชน์ แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่รู้จักทรัพย์ภายในคือบุญ บ่จักเรื่องบุญเรื่องหยังต่างๆเรื่องคุณของพ่อของแม่ปู่ย่าตายาย คุณของพระมหากษัตริย์ก็บ่จักคุณของพระมีอุปการะคุณก็ไม่รู้ บ่จักทรัพย์ภายใน และบ่จักว่าเจ้าของเกิดมาได้จังใด ก็บ่จัก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงไว้ไผก็สร้างเกิดมาสู่โลกมนุษย์นี้ ทรัพย์ภายนอกก็ไม่รู้คือความหมายจังซี่บ่แม่นเขาบ่จักเงินได รู้จักเงินอยู่แต่มันใช้บ่เป็น ไม่รู้จักทรัพย์ภายในก็คือบุญกุศลคุณงามความดีบารมีบ่จัก คนประเภทนี้มันก็เลยซื่อบื้อ ว่าจะได้ก็มึนตามาบมาบอยู่ บักหลาก็บ่เป็นบักหลาอีนางก็บ่เป็นอีนาง มีแต่เล่นกับเล่น เห็นไหมพระกับ อาจจะเป็นจังสั้นจังสินะกับลักษณะเดียวกัน ผู้ใดก็สร้าง เด้ออันนี้ประการที่หนึ่ง มันประการที่สองเอกจักสุ คนตาเดียวก็มีได้ คนตาเดียวของ ภาษาโลกก็คือข้างหนึ่งบ่มีข้างหนึ่งมี หรือคนตาบอดข้างหนึ่งข้างหนึ่งตาดีอันนี้เรียกว่า เอกจักสุคนตาเดียว แต่ว่าภาษาธรรมนั่น ภาษาธรรมเนี่ยก็มีตาสองตาคือเฮานี่แหละญาติโยม แต่ว่ามันรู้จักแต่ทรัพย์ภายนอกบ่จักทรัพย์ภายใน เรื่องหาเงินหาทองนี่เก่ง เก่งพอร่ำพอรวยพอมี แต่ว่าไม่ค่อยเอื้อเฟื้อเกื้อกูลใคร ขี่ทีก็ขี่ที อันนี้เพิ่นว่าหูจักที่ทรัพย์ภายนอกว่ากูมีแล้วกูไม่กลัวใครกูมีแล้วกูไม่ง้อใคร ขนาดพ่อแม่ลำบากก็ยังบ่ค่อยเบิ่ง อันนี้เพิ่นว่าคนมีตาเดียว นี่เป็นแนวนั้น อันนี้บุคคลจำพวกที่สองไหน คนตาเดียวรู้แต่ทรัพย์ภายนอก ส่วนสุดท้าย ทวิจักษุ คนมีสองตา ตานอกก็มีตาในก็มีความหมาย คันว่าภาษาโลกก็คือตาดีทั้งสองข้าง คันว่าโดยธรรมแต่ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก็คือ ตาภายนอกทั้งสองข้าง ก็มี ปัญญาจักษุคือปัญญา จักษุคือปัญญาคือตาในก็มี รู้จักทรัพย์ภายนอกรู้จักทรัพย์ภายใน รู้จักบุญรู้จักบาป อันนี้เพิ่นว่าคนมีสองตา แนวใดบ่ดีนี่ บ่เอา คันเห็นเหล้าปุ๊บก็ เห็นยาสูบก็ เห็นเบียร์ก็ เห็นยาบ้าก็ เห็นแนวบ่ดีแนวบ่ดีทั้งหมด โหลด อันนี้เพราะว่าคนตาดีเป็นแนวนั้น บ่เอาเด้ คันจูปมาคือกับคนตาดีน่ะเห็นหลุมกะเวน ไปพ่อขี่กะเวน บ่เหยียบขี่ใด คนตาดีเป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นเห็นแนวใดสิ่งบ่ดีบ่เป็นประโยชน์ในโลกเฮานี่บ่เฮ็ดบ่ทำ บัดนี้อีกตาข้างหนึ่งบัดนี้คือตาดี เห็นฮอด บุญเห็นฮอดบาปบัดนี้ อันนี้เป็นบาปบ่เฮ็ดบ่ทำบ่เว้า พยายามงดเว้น ส่วนใดแนวมันดีเป็นคุณเป็นบุญเป็นกุศลต่างๆนั่น เพียรพยายามเฮ็ดยากสำใด ก็เฮ็ด เพราะเฮ็ดแล้วมันปลื้มอกปลื้มใจทำเสร็จแล้วมันดีอกดีใจ แม้ทำยังไม่เสร็จมันยังชื่นอกชื่นใจ ภายนอก ก็ดี ซื่อสัตย์สุจริต ทรัพย์ภายนอกก็หา เพราะมันจำเป็น ต่ออัตภาพร่างกาย และทรัพย์ภายในคือเป็นประโยชน์ต่อจิตใจ ก็หาทั้งสองทาง ผู้ใดไผก็ตามขั้นเข้าใจอย่างที่เรียกว่า มีสองจักษุคือจักษุภายนอกและจักษุภายใน องค์สมเด็จพระจอมไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างนี้ นี่เพราะฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายเป็นบุคคลผู้มีตานอกเป็นบุคคลผู้มีตาใน เพราะฉะนั้นมีอหยังคอยเบิ่งคอยแย่งผิดพลาดประการใดๆเฮาแก้ไข การหูจักว่าบ่ดีเฮาก็ซอยกันเบิ่งซอยกันแย่งซอยกันแก้ไข เฮ็ดอยู่จังซี่จนกว่าชีวิตจะหาไม่ บุญกุศลบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงจึงจะเกิดขึ้นแก่ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย แต่เวลาทำแต่ละครั้งอย่าลืมนิพพานะปัจจโยโหตุทุกครั้งไป อันนี้คือคนบุญ คนมีสติมีปัญญา คนมีทั้งตานอกมีทั้งตาใน พุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้จังซี่เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตา น้อมนำหลักธรรมมาเรื่องบุคคลสามจำพวก หนึ่งคนตาบอดสนิท ย่อมไม่มองเห็นอะไร อันนี้ความหมาย ทางโลกส่วนทางหมายทางธรรมนั้นตาดีทั้งหมดนั่นแหละแต่มันไม่รู้บาปไม่รู้บุญ เป็นต้น ส่วนผู้มีจักษุข้างเดียวก็ หมายถึง ถ้าทางโลกก็คือข้างหนึ่งบอดข้างหนึ่งดี ถ้าหมายถึงทางธรรมก็หมายความว่ามันรู้จักตั้งแต่ประโยชน์ ภายนอก ส่วนประโยชน์ของจิตใจไม่รู้เลย หาเงินหาทองอย่างอื่นเก่งมากแต่เรื่องธรรมะไม่ใส่ใจเลย ประการสุดท้ายทวิจักษุคนมีสองตา หมาย ถึงทางโลกก็คือตาดีทั้งสองข้างหมายถึงทางธรรมก็หมายถึงว่า รู้บุญด้วยรู้บาปด้วย ก็เลยพยายามละบาปสร้างสมอดอมอบรมแต่คุณงามความดี ชีวิตของบุคคลนั้นจึงจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นตามลำดับในที่สุดก็สามารถถึง ฝั่งคือมรรคผลพระนิพพานหลวงตาปารภ